วันนี้มาพบกับ Takky เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราลุยนาปังค่ะนาปังปี 68 ค่ะ DC95 ค่ะ อีกคันหนึ่งแยกไปกับนายหน้านะคะ คันนั้นล้อตกบ่อยมากแต่คันนี้เราเพิ่งเปลี่ยนยางช่วงมาปีที่แล้วนะคะ ก็เกี่ยวได้สบายอยู่ค่ะ ค่ะ พามาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ระหว่างอยู่ข้างๆกันนะคะ โห รถเกี่ยวเยอะมากเลยค่ะ อันนี้คันที่สองนะคะ เราจะซูมให้ดู อันนั้นคันที่สามนะคะ เราหาคันดูนะคะ โห นู่นนะคะ คันที่สี่อยู่ไกลๆนะคะ นู่นค่ะ นี่คันที่สี่นะคะ นู่นคันที่สี่อยู่ไกลๆนะคะ เราหาคันที่ห้ากันค่ะ โห รถเกี่ยวข้าวปีนี้ลงมาเยอะ เยอะมากค่ะ ในละแวกเดียวกันนะคะ เราพบรถเกี่ยวข้าวจำนวน4คันนะคะ ในพื้นที่เดียวกันค่ะ ใกล้ๆกันเราพบเพื่อนร่วมทางเพื่อนร่วมอุดมการณ์รถเกี่ยวแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนหมานๆนะคะปีนี้ แต่บอกเลยวันนี้ร้อนตับแตกค่ะ แต่ก็ยังโชคดีที่วันนี้ยังมีลมนะคะ เห็นข่าวเขาพูดว่าวันที่ 26 จะมีพายุเข้านะคะ ชาวนาอย่างพวกเราก็ต้องเร่งรีบเก็บเกี่ยวผลผลิตกันไปเลยค่ะ วันนี้เราได้รับงานใน 10 ไร่นะคะ จุดช่วงนี้ค่ะ 10 ไร่ นี่ค่ะจะเป็นงานของเรา ในละแวกเดียวกันรถเยอะมากค่ะพี่น้อง ให้กำลังใจทุกคันทุกคันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ตักขอกราบสวัสดี ไปเขี่ยข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ